สวัสดีค่ะทุกคนก่อนที่จะไปฟังตอนที่ 10 กันนะคะ ขอแจ้งเตือนนิดนึงเนาะว่าทุกคนอย่าคอมเมนต์เป็นอีโมจิหรือว่าสติกเกอร์กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าทาง YouTube เนี่ยเหมือนเขาจะออกกฎใหม่มา มันจะจับคอมเมนต์ที่เป็นสติกเกอร์รัวๆว่าเป็นสแปมค่ะ ถ้าสมมติว่าหลายๆคนคอมเมนต์มาแบบนั้นเดี๋ยวคลิปมันจะเด้งเนาะ ยังไงก็คอมเมนต์กันเป็นความคิดเห็นหรือไม่ก็กดไลค์กดแชร์ก็ได้ค่ะ ตอนที่ 10 เผยความลับ ตระกูลนรินทรไพศาล เสียงซองเอกสารถูกกระแทกลงกับโต๊ะ พร้อมกับฝ่ามือของชายร่างสูงที่แสดงถึงความไม่พอใจออกมาอย่างเห็นได้ชัด มึงเป็นอะไร ไอ้เพทายใช้สายตาแฝงความเป็นห่วงเล็กน้อย ผมเลื่อนซองสีน้ำตาลไปตรงหน้ามัน แสดงท่าทางให้เปิดออกดู เห็นอย่างนั้นมันก็ยอมทำตามแต่โดยดี อ่านเอกสารด้วยความตั้งใจ ก่อนที่คิ้วเข้มจะขมวดเข้าชิดกัน กระดาษที่ว่านั่นก็คือหลักฐานทั้งหมดที่พิสูจน์ว่ามันกับเพิร์ลไม่ใช่พี่น้องทางสายเลือดกัน กูรู้ว่ามึงคิดยังไงกับเพิร์ลและกูก็รู้ว่าน้องมันมีใจให้มึง คำพูดของผมทำให้คนตรงหน้ามองมาอย่างตั้งคำถาม คนอย่างมึงเนี่ยนะ มองพวกกูออก แล้วคนอย่างกูมันไม่น่าเชื่อถือตรงไหนวะ ขนาดมีคนคิดอะไรกับมึงมาเป็น10 กว่าปี มึงยังไม่รู้เลยเม บอกความจริงกูมาเหอะ ว่าใครเป็นคนให้มึงเอาเอกสารพวกนี้มาให้กู เพทายวางเอกสารลงกับโต๊ะ ทำไมเขาจะไม่รู้จักเพื่อนของตนเอง ว่าซื่อเรื่องรักๆใคร่ๆมากแค่ไหน แต่ที่ไม่เข้าใจคือใครเป็นคนไปสืบเรื่องนี้มา ไปสืบมาทำไม และต้นเหตุที่ทำให้อยากสืบคืออะไร จะว่าเป็นเตชิน เจ้าตัวก็คงเดินมาบอกเองซะมากกว่า จะว่าเป็นพี่น้องตระกูลอัครโชติเวชก็นึกหาสาเหตุที่พวกเขาจะสละเวลายื่นมือเข้ามายุ่งไม่ได้ แต่ถ้าจะให้เชื่อตามคำกล่าวของผู้เป็นเพื่อนอย่างเมธเมธี มันก็ดูยากเกินกว่าจะเป็นไปได้สักหน่อย มึงเชื่อกู มึงต้องเอาจริงได้แล้ว ไม่งั้นเพลสิทธิ์ไอ้เหี้ยเตแน่ ผมใช้กำปั้นทุบลงกับโต๊ะ เหตุการณ์เมื่อคืนก่อนยังคงหลอกหลอนอยู่ในหัว จนผมกินไม่ได้นอนไม่หลับ คนที่บีบบังคับให้ผมต้องทำแบบนี้ก็คือมัน ไอ้เตเนี่ยนะ มันทวนคำของผมอีกครั้ง เหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูด เออ ไอ้เหี้ยเต เตชินเจตเดชาคนนั้นนั่นแหละ ระหว่างที่วงสนทนากำลังคุกรุ่น บอดี้การ์ดคนสนิทของไอ้เพทายก็เดินหน้าตั้งเข้ามา ตามด้วยไอ้ทัศน์ที่สาวเท้ามาหาผมด้วยความไวเดียวกัน มันหยุดยืนอยู่ด้านข้าง ผมจึงส่งสายตาอนุญาตให้มันเข้ามาได้ เมื่อมาถึงมันก็โน้มหน้าเข้ามาใกล้ เอามือป้องปากกระซิบ คุณเตชินถูกจับตัวไปครับ เอาจริงดิ มันโง่หรือเปล่าวะเนี่ย ก็รู้ตัวว่าช่วงนี้เป็น red time ออกไปไหนมาไหน ทำไมไม่รู้จักระวัง แล้วแต่เลย โดนจับไปทรมานบ้างก็ดี ให้มันได้รับรู้ความเจ็บปวดซะบ้างเหอะ ผมคนนึงแหละที่จะไม่ไปช่วย <laughs> เพิร์ล คำที่หลุดออกมาจากปากไอ้เพทายเรียกความทรงจำบางส่วนปรากฏขึ้นมาในหัวผม เพิร์ลอยู่ไหน ผมหันไปถามไอ้เพทาย แต่สิ่งที่ได้กลับมามีเพียงแค่ความเงียบ มันสบตาผมคู่นึงก่อนจะหลับตาใช้สมาธิ อย่าบอกนะว่ามันเป็นเหตุการณ์นั้น จากที่เนื้อเรื่องดำเนินไปไวกว่าปกติ มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นอย่างที่ผมคิด มันคือฉากที่ไอเตถูกจับตัวไปทรมาน และเห็นว่าเพิร์ลที่เป็นแฟนถูกนำไปประมูลในตลาดมืด ถึงแม้ท้ายที่สุดจะรู้ว่าเพทายเข้าไปช่วยเพิร์ลออกมาได้ แต่ร่องรอยการถูกกระทำบนตัวของเพิร์ลก็ปลุกปีศาจร้ายในตัวเตชินให้ตื่นขึ้น มันขังเพิร์ลไว้ในห้อง ทำร้ายร่างกายและจิตใจ ปูยีปูยำเพิร์ลจนไม่เหลือชิ้นดี ไวเกินไป ที่จริงฉากเนี้ยมันต้องมาช่วงท้ายของเล่มเลย แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้สูงมากจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ มึงไปช่วยเพิร์ลไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ภายใน4 ทุ่ม เพิร์ลต้องอยู่ในความดูแลของมึง ส่วนไอ้เตปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกูเอง เหตุผลที่เพทายไปช่วยเพิร์ลได้ช้า เป็นเพราะมัวแต่กังวลกับหน้าที่ของตระกูลที่เคยสัญญากันไว้ตั้งแต่สมัยเจ้าคุณทวด ทำให้พะวงอยู่กับสองทางเลือกระหว่างเตชินกับเพิร์ล แน่นอนว่าถ้าผมบุกเข้าไปช่วยเพิร์ลเองทุกอย่างก็คงง่ายกว่า แต่ถ้าผมทำแบบนั้นไอ้เพทายก็คงไม่ได้คะแนนพ่อพระเอกขี่ม้าขาว เพราะงั้นผมจึงเลือกไปช่วยเตแทน สัญญาณของคุณเตชินปรากฏขึ้นมา 13 จุดกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งกรุงเทพเลยครับ พวกมันรู้ตัวดีว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร การที่ทำแบบนี้ก็เพื่อถ่วงเวลาทำให้มีการช่วยเหลือล่าช้าที่สุด การปลอมแปลงคลื่นสัญญาณพิเศษที่ทางตระกูลของผมวิจัยออกแบบเพื่อขายให้กับทางการไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทำออกมาได้ถึง 13 ตัวส่งสัญญาณถือว่าไม่เลว ผนวกกับช่วงเวลาคับคั่งของถนนทุกสาย แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว เฮลิคอปเตอร์พร้อม standby ทั้งหมด 7 ลำครับ ไอ้ทัศน์รายงานสถานการณ์อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เนื่องจากครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผมเคยอ่านมาแล้วจากในนิยาย ผมจึงรู้ดีทุกอย่างว่าใครถูกจับไว้ที่ไหนอย่างไรบ้าง แต่จะให้มุ่งตรงไปช่วย มันก็จะไม่สนุกเอาเนี่ยสิ มุมมองพระเจ้าช่างน่าลำบากใจจังนะ ไอ้เพทายเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลย ผมต้องสำรวจสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน และแน่นอนว่ามันก็คือความปลอดภัยของลูกน้อยนั่นเอง จากความเร็วและทิศทางของสัญญาณ คุณเพทายน่าจะอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ จุดหมายคือเรือสำราญที่เคลื่อนออกจากท่าเมื่อ2 ชั่วโมงก่อนครับ สมกับที่เป็นเพทาย เจ้าพ่อวงการค้าขาย แค่ผมนำร่องให้นิดหน่อย ว่าเพิร์ลอาจจะจับตัวไปเพื่อผลประโยชน์หลายๆอย่าง มันก็ปักธงได้อย่างถูกต้อง แถมยังรู้อีกว่าเวทีประมูลผิดกฎหมายในครั้งนี้คือที่ไหน เพทายขายทุกอย่าง ฉายาเนี้ยคงไม่ได้ซื้อมาด้วยเงินจริงๆ อนุญาตให้ใช้เฮลิคอปเตอร์ได้แค่2 ลำ ทยอยกระจายกำลังไปแต่ละจุดหมาย เราจะทำอะไรกระโตกกระตากไม่ได้ มันจะส่งผลเสียกลับมาในภายหลัง ผมเลือกใช้หน้าที่ทางการของตระกูลมาเป็นข้ออ้างในการถ่วงเวลา ไอ้เตมันทำกับผมไว้มาก โดนจับไปทรมานแค่เนี้ย คงไม่ถึงตายหรอก1 ชั่วโมงต่อมา คุณเมย์ครับ ทำไมเราไม่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์สักลำแทนการนั่งรถล่ะครับ ตอนนี้แทบจะไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนเลย ไอ้ทัศน์ที่มีท่าทางกระวนกระวายที่สุดในตอนนี้พูดขึ้น แต่จุดสัญญาณใน map ก็ถูกเคลียร์ไปเกินกว่าครึ่งแล้ว พอผมสั่งให้คนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ลงไปตรวจสอบในบางจุดบ้าง แต่แน่นอนว่าทั้งหมดล้วนเป็นเพียงจุดลวง คุณเมย์ครับ เมื่อเห็นว่าผมเงียบไปนาน ไอ้ทัศน์ก็เน้นเสียงเรียกผมขึ้นมาอีก โอ้ย เออ กูรู้แล้ว หักเลี้ยวซ้ายตรอกหน้า เราจะไปดูที่ตึกสตาร์ไลท์ ผมออกคำสั่ง และทัศน์ก็หันไปพยักหน้าให้คนขับ เหงื่อมันซึมออกมาอย่างเห็นได้ชัด คงจะกลัวว่าผมจะถูกทำโทษ ถ้ายังทำตัวสนุกแบบนี้อยู่ ชอบเป็นห่วงเกินหน้าที่อยู่เรื่อยให้ตายเหอะ จากคำให้การของชายหนุ่ม ไม่กี่นาทีต่อมา รถยนต์ก็จอดสนิทอยู่หน้าตึกสูงเสียดฟ้า หากเป็นคนอื่นคงไม่คิดว่าเตชินจะถูกจับตัวอยู่ที่นี่ เนื่องจากตึกอยู่ในเขตพื้นที่การดูแลของเจตเดชา และตึกสตาร์ไลท์ยังเป็นเหมือนแลนด์มาร์คที่มีหน้าตาและชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ถูกฉายสปอตไลท์จากทุกทิศทาง ทำไมคุณเมย์ถึงจะเข้าเช็คที่นี่ล่ะครับ ไม่ใช่ว่ามันเป็นพื้นที่เสี่ยงต่ำหรอกหรอ เบื้องบนอาจมีข้อโต้แย้งได้หากมีเรื่องเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นนะครับ ไอ้ทัศน์ตั้งข้อกังขาในระหว่างที่ผมหยิบเสื้อกันกระสุนมาใส่ ยิ่งแสงไฟสว่างมากเท่าไหร่ เงาก็ยิ่งมืดดำมากเท่านั้น พูดจบผมก็เช็คความเรียบร้อยของตนเองอีกครั้ง ก่อนจะเปิดประตูออกไป ถ้ามันเป็นไปตามที่ผมคาดการเอาไว้ ศึกครั้งนี้คงต้องมีเสียเลือดกันบ้างไม่มากก็น้อย คุณเมย์ครับ ใส่สูทก่อน ว่าจะเปิดฉากออกมาเท่ๆ ก็ไม่พ้นในทัศตะโกนแย่งซีนแม่งเอ้ย ไม่ใส่โว้ย กูไม่ใช่คนขี้เก๊กที่ต้องเนี้ยบตลอดเวลาเหมือนไอ้เต ไปมีเรื่องยังจะให้กูใส่สูทอีก ผมไม่รอให้มันได้หาเรื่องผมอีก รีบเดินเข้าตึกไป บอดี้การ์ดหรือพ่อวะ จู้จี้ชิบหาย ไอ้ทัศน์วิ่งแทรกตัวเข้ามาทัน ก่อนที่ประตูลิฟต์จะปิดลง ให้ทุกคนกระจายกำลังเข้าค้นตั้งแต่ชั้นแรก นำคนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่ standby อยู่ มาลงปิดพื้นที่ด้านบนไว้ ระหว่างนั้นก็บินล้อมรอบตึก ปิดแม่งทุกช่องทางอากาศที่คาดว่าจะหลบหนีได้ ไม่ว่าจะนกหรือหนู ก็ห้ามพวกมันออกไปจากตึกนี้ โดยเด็ดขาด คราวนี้สอสอ comeback แล้วนะคะ หลังจากหายหน้าหายตากันไปนานๆเนาะ หลังจากนี้ก็อาจจะมีการอัพที่ถี่มากขึ้นนะคะ ใช้คำว่าอาจจะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณที่ยังรอกันอยู่นะคะ เริ่มจะดุเดือดขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากที่เมย์เปลี่ยนจากการตั้งรับเป็นการรุก ก็ในเมื่อตั้งรับแล้ว มีใครบางคนชอบเล่นนอกบทนอกแผนตลอด ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ